เอาละครับวันนี้อยู่กับผมไอโนสเกะขอโทษที่หายไปนานหลายวันนะครับผมพอดีว่าติดธุระนิดหน่อย พี่ต้องทำงานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปจะมาอัดตอนเลิกงานนะครับมันเลยต้องทำให้เวลาที่จะลงคลิปมันล่าช้าไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ขอโทษจริงๆครับผม
วันนี้จะมาสปอย barakamon ตอนที่ เจ็ดถึงเก้า ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่ สี่ถึงหก ก็คลิกที่ปุ่มตัวไอด้านบนหรือลิงก์ด้านล่างได้เลยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม
ไปตกปลากัน
อุตส่าห์ได้อยู่ตั้งห้าวันเพื่อมาก่อนนี้ต้องเสียเวลาไปกับการหาบ้านนายแถมโดนลุงที่ไหนไม่รู้ลากไปดื่มจนเมาแออีกเป็นไรไปฮิโร่ดูไม่สดชื่นเลยนะก็หมอนั่นน่ะพามเรื่องพู่กันทั้งคืนไม่หยุดเลย
ผมเริ่มเขียนตั้งแต่อยู่ประถมนิทรรศการด้วยล่ะ
ได้แจ้งเกิดที่นิทรรศการของผมเป็นของที่เจ๋งเป้งไปเลยนะทำให้ฮิโร่ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยทุกคนก็กำลังวุ่นกับเบ็ดตกปลาอยู่เพราะว่าพวกพระเอกเพิ่งเคยมาตกปลาครั้งแรก
นารุ
เอาเหยื่อใส่ฉันทีสิฉันไม่อยากจับนะ
โอ้ได้เลย
แต่ฮิโร่ก็ขอแยกตัวไปคนเดียวเป้าหมายของฉันไม่ใช่ปลาอีจีหรอกแต่เป็นอีซังอีโวต่างหากล่ะทุกคนก็ไม่เข้าใจว่ามันคือปลาอะไรอาจจะเป็นปลาหน้าเศร้าละมั้งตัดมาที่มีวะที่กำลังสอนพระเอกตกปลาอยู่ก่อนอื่นก็ต้องโปรยเหยื่อลงไปจากนั้นก็หย่อนเบ็ดลงไปตรงที่โปรยเหยื่อไว้พวกพระเอกที่เห็นมีวะสอนแล้วก็เลยลองทำบ้างฉันได้สองตัวฉันได้สามตัวเนี่ยของผมก็ติดเบ็ดแล้วตัวใหญ่ซะด้วยไม่ใช่หรอกติดหินน่ะ
เอ๊ะ
ในโลกนี้น่ะไม่มีใครเพ้อขนาดนี้แล้วแหละเก่งมากไอ้น้องนารุที่กำลังไล่ตบแมลงสาบอยู่ก็เก็บกิ่งไม้ได้
นารุ
ได้รับกิ่งไม้พิเศษตีบวก
ไม่ทันใจเลยเอามือจับแม่งเลยละกันหมับ
แล้วนารุก็ถือแมลงสาบไปวิ่งไล่ฮินะฮินะก็วิ่งหนีไปชนกับกระบอกจนกระบอกหกไปโดนคันซากิและคันซากิก็เซไปโดนกับพระเอกและปลาก็กระเด็นไปโดนแว่นจนแว่นตกน้ำไปเลย
กลับกันเถอะครับผมอยากเขียนพู่กันกับอาจารย์
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวนายอ่ะก็ด่าว่าฉันห่วยอีกนายน่ะเคยเห็นลายมือของหมอนี่หรือยังเหมือนกับนายเปียบเลยนะแล้วนายก็ลองมาจากพ่อนายอีกทีหนึ่งพวกนายยึดติดกับพื้นฐานมากไปเท่านั้นเองจากนั้นพี่แว่นก็เรียกสแตนออกมา
หน้าที่ของหนุ่มสาวน่ะคือการส่องหาสิ่งใหม่ๆอย่าได้ไปกลัวความล้มเหลวเด็ดขาด
จากนั้นพี่แว่นก็โดนสแตนแดกเข้าไปเลยนะครับและฮินะก็เอาตะขอที่ทำเองมาให้พระเอกใช้พอนารุเห็นนารุก็เอามาให้บ้างแต่ตะขอของนารุนี่แบบว่าตกปลาได้ร้อยตัวเลยปะครับเนี่ยแบบนี้จะเอาไปใช้ได้ยังไง <laughs> นารุที่โกรธจัดก็เลยวิ่งไปสเปียร์พวกพระเอก ใหญ่ เปียกพวกพระเอกก็กระเด็นตกน้ำไปตัดมาที่ฮิโร่ที่กำลังตกปลาอยู่คนเดียววันนี้จะตกได้หรือเปล่านะอีซังอีโวเนี่ยคงตกแถวนี้ไม่ได้ละมั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีคนตกได้แถวนี้อยู่นะพี่ฮิโร่ใช้นี่สิอะไรนะเหมือนของไว้ใช้สาบแช่งเลย
ขำเลยเด็กหัวแม่งเลย
อย่าลืมตะโกนว่าเอบิสึล่ะทุกคนก็รอกันจนฟ้าเริ่มมืดแต่ก็ยังตกปลาไม่ได้ฮิโร่เลยจะเก็บของกลับบ้านฉันจะไปเก็บของช่วยถือให้ทีเพราะผมเหรอเอาน่ายังไงก็ตกไม่ได้อยู่แล้วในระหว่างที่คันซากิเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างนนี่มันติดเบ็ดแล้วทั้งสามคนก็มาช่วยกันดึงเบ็ดตกปลาในระหว่างที่ปลากำลังลอยอยู่กลางอากาศเบ็ดก็ได้ขาดกระจายแต่ทุกคนกลับหัวเราะอย่างมีความสุขในระหว่างที่ทุกคนกำลังเดินทางกลับตั้งแต่มาที่เกาะนี้ก็อยากทำให้เขียนอะไรมากมายพอสัมผัสได้ถึงบางอย่างมือก็สั่นละรัวเลยผมเองก็รู้สึกได้เหมือนกันครับตัดมาที่บ้านพระเอกที่ทุกคนกำลังฉลองก็ยังมีความสุขกินแล้วนะคะเอ๊ะ ปลานี้เปื้อนหมึกด้วยนี่ อ๋อ อันนั้นมันเป็นที่ฟื้นฟูจากเศษซากนะ ฟื้นฟูจากเศษซาก คืออะไรหรอ แปะ แปะ นารุก็สะกิดมิวะให้ดูข้างในห้อง นี่อย่าแอบดูตามใจชอบสิ เจ๋งดีนี่ ถึงหนูจะชอบเรียนกับอาจารย์ แต่อันเนี้ยสุดยอดไปเลย และผลงานชิ้นนี้ของพระเอกก็คือปลากระพง ตัดมาอีกวันนะครับ พวกคาวาฟูจิก็กำลังจะกลับโตเกียว เอาเวลายังเหลืออยู่นะ คาวาฟูจิก็ไปเลือกของฝากบ้างสิ ขอโทษที่ผมรบกวนไว้เยอะเลยนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าเป็นเพื่อนของอาจารย์เรายินดีต้อนรับอยู่แล้ว นารุก็จะซื้ออันนี้
หนูไหว้ละอาจารย์ หนูอยากได้อันนี้เป็นของฝากให้คาวาฟูจิ
เธอเนี่ยนะ
รู้ดีเหมือนกันนี่ว่าเจ้านั้นชอบของแบบนี
ฉัน้ไม่ได้ชอบสักหน่อยโว้ย แล้วเสียงเตือนก็ดังขึ้น ก่อนไปคาวาฟูจิก็พูดว่าถึงพ่อนายจะเป็นคนให้นายมาอยู่ที่นี่ แต่เขาก็ห่วงนายมากๆนะ และพวกพี่แว่นก็ขึ้นเครื่องบินกลับโตเกียวไป พระเอกที่นึกถึงคำพูดของคาวาฟูจิก็เริ่มทดลองสิ่งใหม่ๆ ด้วยการใช้สิ่งต่างๆ จู่ๆประตูก็เปิดออก พระเอกที่ตกใจก็สะดุดหมึกจนกระเด็นเต็มหน้าเลย มิวะกับสาวแว่นก็มาหาพระเอก เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของนารุ ทุกคนจะจัดวันเกิดให้นารุน่ะ อาจารย์เป็นผู้ใหญ่ขอลงขันสักพันเยนสิ พระเอกก็หยิบเงินให้ไป อาจารย์ก็อย่าลืมเตรียมของขวัญไว้ให้เธอด้วยล่ะ แต่วันนี้ฉันต้องเขียน ทั้งสองคนก็เดินไปโดยที่ไม่สนใจพระเอกเลย พระเอกก็นั่งคิดอยู่ว่านารุชอบอะไร ตุ๊กตาหมี ริบบิ้น กระจก ก็ดูไม่เข้าท่า จิ้งหรีดเสียงดังจังโว้ย ตัดมาพระเอกก็มาหาเคนตะ เพื่อที่จะให้เคนตะจับแมลงมาให้หน่อยยังไม่ทันพูดจบ
ยังไม่
เคนตะก็ตอบเลยว่าไม่ จ่ายให้สิบเยนเลยสำหรับเด็กอะคงพอแล้วใช่ไหมล่ะ อาจารย์จะหาของขวัญให้นารุใช่ไหม ผมก็จะจับด้วงกวางหนึ่งร้อยตัว แล้วไปทำเป็นเตียงแมลงให้เธอนอน ส่วนเพื่อนๆของเคนตะก็จะให้ขนมกับนารุ แต่พระเอกก็จะเปลี่ยนไปจับด้วงครีม เพื่อที่จะไม่ให้ซ้ำกับเด็กๆ แต่มันหายากมากเลยนะ ถ้าเป็นส่วนสูงของผู้ใหญ่จะสูงแค่ไหนก็หายห่วง อาจารย์นี่กวนส้นตีนจังเลยนะ คือพี่ไม่ได้พูดเองนะครับ ในอนิเมะมันพูดอย่างนี้จริงๆนะจากนั้นพระเอกก็เจอด้วงที่กำลังตามหา แต่ว่าเคนตะก็ปีนขึ้นไปแย่งมาได้ก่อน พระเอกก็เลยโวยวายนะครับ แต่ว่าเคนตะก็เลยท้าพระเอกแข่งจับด้วง แล้วเคนตะก็ไปเจอด้วงครีมอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่มันอยู่สูงเกินไป เคนตะก็เลยรวมร่างกับเพื่อน formation Beta รวมร่างได้ไม่นานก็ล้มลงไปหน้าพระเอกที่มาพร้อมกับบันไดก็ปีนขึ้นไป
ขมำ
แต่พอถึงตัวก็ไม่กล้าจับจึงขอยืมตะข่ายจากเคนตะ
ไม่กล้าจับแล้วจะมาทำมะเขืออะไร
พระเอกก็ด่าด้วงสารพัดเหมือนแมลงสาบตัวมันมันวาวขยะแขยง ในขณะที่พระเอกกำลังบ่นอยู่ด้วงก็บินมาเกาะแก้มพระเอก ฉันโดนมันกัดแล้วอ้าเจ็บจังเลย คือพระเอกโคตรกลัวแมลง หลังจากนั้นเคนตะก็ไปเจอด้วงกวางเฮอร์คิวลิส พระเอกที่ไม่รู้เรื่องด้วงเลย ก็เลยถามว่ามันสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอ ด้วงตัวนี้ราคา สองหมื่น เยนเลย ถ้าจับไปให้นารุต้องดีใจมากๆแน่ๆเลย เคนตะที่ปีนขึ้นไปไม่ถึงก็เลยจะให้พระเอกปีนขึ้นไปให้หน่อย แต่จะอาสาจับบันไดให้ พอพระเอกจับได้เด็กๆก็เผลอปล่อยบันได เพราะว่าดีใจกันยกใหญ่ พระเอกก็ตกลงมานอนกับพื้น และตอนที่ร่วงลงมา มือที่จับตะข่ายอยู่ก็ทุบเฮอร์คิวลิสราคา สองหมื่น สีมองเท่งคามือไปเลย เอาหน้าก็แค่แมลงเองนี่
แต่ผมจะเอาไปให้นารุนี่นะ
แง ตัดไปที่หลุมศพของเฮอร์คิวลิส เคนตะก็เห็นว่าพระเอกพยายามเต็มที่ เลยแบ่งด้วงให้พระเอกหนึ่งตัว ไม่เคยเห็นผู้ใหญ่เล่นแบบจริงจังแบบนี้มาก่อน หน้าร้อนนี้ของผม สนุกที่สุดเลยล่ะ ฉันไม่เคยคิดจะเล่นกับพวกเธอแม้แต่น้อย แค่ไม่อยากแพ้ จากนี้จะเอาจริงแล้วนะ เตรียมตัวให้ดีล่ะ แล้วด้วงก็บินหนีไป ตัดมาที่บ้านของพระเอก เป็นที่จัดงานวันเกิดของนารุ ทุกคนก็เตรียมของขวัญและกำลังรอนารุมา นารุมาแล้ว นารุมาแล้ว สุขสันต์วันเกิดนะนารุ ก่อนอื่นก็ต้องของขวัญของอาจารย์ ของขวัญของพระเอกก็คือตั๋วใช้ทำอะไรก็ได้หนึ่งครั้ง ทุกคนก็ขำกันใหญ่ จะร้องก็ได้นะนารุ แต่นารุนี่คือแบบโคตรดีใจเลยอะครับ ตัดมาตอนเช้าพระเอกก็กำลังรดน้ำดอกทานตะวันอยู่ ดอกทานตะวันที่ใครมาปลูกไว้ก็ไม่รู้ แต่ตรูต้องมารดน้ำให้ ถึงตูจะปล่อยไว้แล้วมันโตเองได้ก็เถอะ แล้วนารุก็โผล่มา ปู่จะไปเยี่ยมหลุมศพก็เลยบอกให้พาอาจารย์ไปด้วย ตัดไปที่หลุมศพ พระเอกก็มาเจอกับปู่ของนารุ ฉันต้องไปนาเป็นอาทิตย์เลย ก็เลยจะฝากดูแลเรื่องไฟหน้าหลุมศพหน่อยนะ พอเสียงประทัดดัง พระเอกก็ตกใจนะครับ โอ้ไม่ต้องกลัว มันเป็นเรื่องปกติของที่นี่นะ มีอะไรก็ถามนารุเอาแล้วกันนะ และปู่ของนารุก็ใส่เกียร์หมาไปอย่างไวเลย ก็ไม่รู้หรอกว่าใครหลับอยู่ในนี้ แต่รบกวนด้วยนะครับจนกว่าเทียนจะหมดก็ออกจากหลุมศพไม่ได้นะ แต่ถ้าเบื่อก็มาเล่นนี้ก่อนก็ได้นะ จากนั้นก็มีคนเดินมาเคารพหลุมศพเรื่อยๆเอ่อหลุมศพนี้เป็นหลุมศพของย่านารุนะครับ เห็นเปลวไฟขึ้นลงขึ้นลงสม่ำเสมอไหม นั่นแปลว่าย่าของนารุกำลังมีความสุขอยู่ยังไงล่ะ หากทำให้คนที่อยู่ในหลุมศพมีความสุขได้ ก็จะพยายามดูหน่อยแล้วกันนะ จากนั้นเสียงพลุก็ดังขึ้น แล้วก็มีอะไรลอยลงมาด้วย พระเอกที่กำลังรอรับอยู่นั้นก็โดนมิวะวิ่งมาฟันศอกอาจารย์สำเร็จคว้าได้แล้ว พระเอกที่ลุกขึ้นมาก็ทำหน้าแบบสาปแช่ง แล้วก็ยื่นโคมไฟให้ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วช่วยก็ได้ หลังจากทำอะไรเสร็จ ทุกคนก็มานั่งรอดูอนดะ แต่พระเอกไม่รู้จักว่ามันคืออะไร จากนั้นก็มีขบวนระบำหน้างานศพเดินเข้ามา แต่หนึ่งในนั้นก็มีฮิโร่อยู่ด้วย ตัดมาตอนกลางคืน ดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟ ทุกคนก็เล่นดอกไม้ไฟกันอย่างสนุกสนาน ก็มีคนมาไหว้หลุมศพของย่านารุเยอะขึ้น ย่าของนารุนี่เป็นที่รู้จักเยอะจังเลยนะ นั่นสินะเพราะปู่ของนารุไม่ค่อยว่าง ปีที่ผ่านๆมาก็มีแต่นารุมานั่งเฝ้าคนเดียว
อาจารย์ระวังดอกไม้ไฟ
<laughs> วันนี้สนุกกว่าทุกปีเลยเว้ย ไม่ต้องมาทะเล่นเลยยายเด็กบ้า ทุกปีได้แต่นั่งเบื่อรอปู่กลับมา แต่ปีนี้ไม่อยากกลับเลย คงเพราะมีอาจารย์อยู่ด้วยสินะ เยนี่เองก็เหงาเป็นสินะ ถึงปล่อยไว้ก็โตเองได้ก็เถอะ แต่เวลาว่างก็ขอดูแลหน่อยแล้วกัน แล้วเทียนก็ดับลง แต่พระเอกกำลังเห็นนารุสนุก ก็เลยจุดไฟให้ใหม่อะอาจารย์ ดูนี่สิ ย่ากำลังยิ้มอยู่ด้วยล่ะ อีกสองอาทิตย์ก็ถึงนิทรรศการนารูกะ ถ้าทำให้มือสั่นได้เหมือนตอนนั้นก็คงจะดี พระเอกที่กำลังเครียดเลยจะอาบน้ำเปลี่ยนอารมณ์ แต่เครื่องทำน้ำอุ่นก็ดันมาเสีย ปั่นเท่าไหร่ก็ไม่ติดไงเป็นงี้ ไม่จริง ผู้ใหญ่บ้านก็มาดูให้แล้วก็บอกว่าต้องใช้เวลาซ่อมประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ ผู้ใหญ่บ้านเลยพาพระเอกไปที่เครื่องทำน้ำร้อนหลังบ้าน แต่เป็นแบบเผาฟืนนะครับ เอาไม้มาเผาตรงนี้นะ และน้ำข้างในก็จะร้อนขึ้นมาเอง จะใช้ได้เหรอครับ ใช้ได้สิ อาบน้ำอุ่นที่เผาด้วยฟืนนี่มันฟินสุดๆไปเลยนะ พระเอกก็ออกไปเก็บฟืนกับผู้ใหญ่บ้าน เก็บไปเรื่อยๆ จนไปเจอฟืนอันหนึ่งที่มีแมลงคลานออกมา แยงโว้ยพระเอกที่ตกใจก็โยนฟืนไปโดนหัวผู้ใหญ่บ้าน แล้วแมลงก็คลานออกมาเต็มเลย นี่เธอ ขอประทานโทษครับ ตัดกลับมาที่บ้านของพระเอก
ไฟไหม้
ต้มน้ำอยู่เฟ้ยอย่าแตกตื่นสิ อ๋อถ้าต้มน้ำอยู่ก็สบายใจได้เดี๋ยวนารุจะทำให้เองนารุซะอย่างวางใจได้เลยพระเอกก็วางใจแล้วก็ลงไปแช่ในอ่างแต่ลงไปได้ไม่นานนารุก็ร้องลั่นเลย
อาจารย์แย่แล้วล่ะ
พอพระเอกเปิดหน้าต่างก็เจอพวกมีวะกับธรรมะยืนอยู่ไงไอ้พวกนี้ถึงมาอยู่ที่นี่ได้เนี่ยพวกเขาคิดว่าไฟไหม้น่ะพอพระเอกปิดหน้าต่างไปพวกเธอก็เลยแกล้งทำให้อ่างน้ำร้อนมันร้อนขึ้นมันร้อนนะเว้ยยายเบือก
เพนโลด
อาจารย์ร้อนงั้นเหรอ
ก็แง่สิตัวแดงหมดแล้วเนี่ย
เพนโลด
แล้วเธอจะเพ่นทำไมเนี่ยพอพระเอกอาบน้ำเสร็จก็เจอฮิโร่มาทำกับข้าวให้เพราะว่าแม่ฮิโร่ไม่อยู่ฮิโร่เลยสอนพระเอกทำแตงกวาคลุกมิโซะแต่หน้าตานี่แบบต่างกันลิบลับเลยอาจารย์ได้ดูที่ผมทำไหมเนี่ยพระเอกก็ชมว่าของฮิโร่อร่อยแต่ฮิโร่ก็บอกว่าอาจารย์น่ากลัวชะมัดทำไมถึงหั่นแตงกวาใหญ่ขนาดนั้นล่ะพระเอกก็ทำหน้าไม่พอใจแล้วก็พูดว่าคิดอีกทีห่วยแตกชะมัดไอ้นี่น่ะระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเถียงกันอยู่ฮินะก็วิ่งร้องไห้มามีอะไรฮินะร้องไห้อย่างนี้ฟังไม่รู้เรื่องกันพอดีอย่าไปดูเด็กเสียจานถึงจะเป็นเรื่องด่วนจริงแต่ก็อย่าไปตะคอกทั้งสองคนก็เถียงกันอีกครั้งกูไม่ไหวแล้วโว้ยอ่ะอันนี้พี่พูดเองนะครับฮินะก็โยกหัวโขกพื้นเป็นชาวล็อกเลยนารุน่ะนารุถูกเด็กประถมจากหมู่บ้านข้างๆแกล้งอยู่ตัดมาที่สนามเด็กเล่นนารุก็ถูกจับหมุนอยู่
หยุดนะ
อะไรกันกำลังสนุกกันอยู่นี่นา
พี่นะช่วยเขาด้วย
พอพระเอกบอกให้หยุดแกล้งก็โดนเด็กเกรียนด่ากลับมา
เงียบไปเลยไอ้นาจิ้งจอกระยำ
อาจารย์จัดการเจ้าพวกนั้นเลยเรามาเล่นที่นี่ก่อนนะพอพระเอกจะเข้าไปก็โดนเด็กเกรียนด่าว่าไอ้ห่วยอีกเจ็บจังทำไมหัวใจมันเจ็บจังเลยเพิ่งเจอกันครั้งแรกแท้ๆแต่เรียกอาจารย์ว่าไอ้ห่วยซะตรงเพงเลยแบบนี้คุยไปก็เปล่าประโยชน์พวกเธอก็อยู่ประถมแล้วอย่าแกล้งคนที่เด็กกว่าสินะขอละถ้าพูดขนาดนั้นละก็คุกเข่าคานสีขาซะสิ
สี่
ฮิโร่ก็จะเข้าไปต่อยเด็กเกรียนแต่พระเอกก็มาห้ามเอาไว้ปล่อยผมนะผมจะสั่งสอนให้พวกมันรู้ว่าสังคมมันโหดร้ายขนาดไหนถ้าไปตันหน้าเจ้าเด็กนั่นเข้าน่ะเดี๋ยวก็มีปัญหากันพอดีพระเอกเลยจะใช้มุกโทรแจ้งตำรวจแต่เด็กเกรียนก็หัวจนโทรศัพท์พระเอกก็เดินไปจมคลี่กันเลยทีเดียวฮิโร่ก็แอบขำนะครับเมื่อกี้นายขำเหรอเปล่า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 ไม่ได้ขำซะหน่อยพระเอกก็เลยจะเอาคลี่ไปป้ายฮิโร่แต่ฮิโร่ก็หลบได้พวกเด็กเกรียนก็เลยบอกว่ามีสาวถึกกับยายแว่นมาแย่งสนามเราไปแล้วช่างหัวแกซี่ออกไปจากสนามเรานะแล้วนารุก็โดนโบกหัวทิ่มเลยพระเอกที่ทนไม่ไหวก็เลยเล่นดอทบอลอัดบอลใส่เด็กเกรียนรัวๆเลยเอื้ออ้อ พอเด็กเกรียนเห็นอักกี้เดินมาเด็กเกรียนก็ไปกับอักกี้อย่างง่ายดายตัดมาที่พระเอกกำลังจะกลับบ้านเด็กๆก็เดินตามมาแล้วก็ชวนพระเอกไปเล่นทาซานกันพระเอกก็คิดว่ามันคือการโหนเชือกที่มีอุปกรณ์พร้อมแต่จริงๆแล้วมันคือการโหนเถาวัลย์นารุที่เห็นว่าพระเอกไม่กล้าก็เลยกระโดดโชว์ไปก่อนหนึ่งทีโหยโหยโห ยก็ประมาณนี้แหละอาจารย์ อย่าทำอะไรเสี่ยงๆต่อหน้าฉันได้ไหมเนี่ย พระเอกที่เห็นว่ามันอันตราย ก็เลยจะดึงเถาวัลย์ให้ขาด พอเด็กๆเห็นก็เลยจะห้ามพระเอก หยุดนะอาจารย์ฮินะก็ร้องไห้แล้วก็วิ่งไปกระแทกทุกคน จนทุกคนไปห้อยอยู่บนเถาวัลย์พอเถาวัลย์ขาด พระเอกก็หล่นลงไป หัวกระแทกพื้น หัวแตกเลย นารุเห็นพระเอกหัวแตก นารุก็เลยจะบดสมุนไพรเพื่อท้าให้พระเอก เดี๋ยวฉันก็ติดเชื้อกันพอดี ตัดมาพระเอกกำลังจะกลับ ก็เห็นพระอาทิตย์ตกเลยทำให้มีแรงบันดาลใจในการเขียนพู่กันขึ้นมา ออกมาแล้วเทพแห่งพู่กัน พระเอกที่ดีใจเกินไป ก็วิ่งไปตกหน้าผาอ้าพอนารุกลับไปถึงบ้านก็ไม่เจอพระเอก พวกมีวาก็บอกว่าพระเอกคงโดนยักษ์ในป่าจับกินไปแล้วล่ะ นารุนี่ถึงกับร้องไห้ใหญ่เลย ตัดมาที่พระเอกที่กำลังพยายามปีนกลับขึ้นไป ก็หล่นลงมาจนข้อเท้าพลิก พระเอกคิดว่าตัวเองต้องตายอยู่ในป่าลึกแน่นอน แต่พระเอกก็ดันเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในพุ่มหญ้า พระเอกก็เลยหยิบขึ้นมาดู สรุปมันคือกุญแจที่มีวาทำหายไปนั่นเอง กุญแจอีกดอกเหรอหายไปแล้วล่ะ คงเป็นตอนที่ไปเล่นที่หลังเนินเขาละมั้ง พระเอกก็ดีใจ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในป่าลึก แต่เป็นป่าหลังบ้านเขานั่นเอง ตูรอดตายแล้วโว้ย จากนั้นพระเอกก็เห็นดาวตก และพระเอกก็อธิษฐาน ขอให้ตัวเองได้กลับบ้านเขียนงานด้วยเถอะ ยังไม่ทันพูดจบพวกสาวๆก็หาพระเอกเจอ นารุก็ร้องไห้ใหญ่เลยนะครับ อาจารย์ หลังจากพระเอกกลับมาถึงบ้าน พระเอกก็เขียนพู่กันอย่างมีความสุข เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วเทพแห่งพู่กันมาแล้วจริงๆ และผลงานที่พระเอกเขียนออกมา นั่นก็คือดวงดารา แรงบันดาลใจนี่มันสำคัญจริงๆเลยนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสปอย barakamon ตอนที่ เจ็ดถึงเก้า น้องๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่าง ถ้าการพูดหรือเนื้อหาผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้มีแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันครับผม